สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อ๋อ พาพี่น้องมาดูคุณปู่ขึ้นเทรลเลอร์โอ้หลังไม่ใช่เทรลเลอร์นะน้องขึ้น6ล้อเนาะ6ล้อหัวยาวเฉพาะ6ล้อนี่นิกสันดีเซลน่าจะ หลายปีครับนะ อายุอานามน่าจะยุค 80นู่นแหละครับ โอ้ส่วนรถขุดไม่ต้องพูดถึงก็ พอสมควรครับ โอมัสึ PC 38 UU นะครับอ่ะ เดี๋ยวจะเกาะนี่ใส่มอเตอร์ครับนะ หลังจากเดินขึ้นแล้วจะย้ายครับย้ายไปทำงานที่อื่น มอเตอร์แล้วก็จะเกาะสว่านพี่น้อง อากาศร้อนมาก อ่ะเดี๋ยวลุงแกจะเกาะ โอ้6ล้อแต่ว่า มีประโยชน์ครับ <laughs> ใช้ยกย้ายโดยเฉพาะเลย เอา นี่ สว่านขนาด60 นิ้วนะครับ จะเก็บยังไง ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ไปลงตรงไหนป๋าทางนู้นป่ะ
วังนู้นเลย
อ๋อ อ๋อโอ้ โยกเยกครับโยกเยกหน่อย เดี๋ยวพาไปดูรถหน่อย รถบรรทุกนะพี่น้อง6ล้อในบรรทุกหรือว่าหัวยาว หาดูยาก โอ้แพ็คคู่นี่จัดจริงๆนี่ครับนิกสันดีเซล จัดจ้านครับจัดจ้าน รอคลาสสิก หากินได้เหมือนกัน เอมีนะครับเอมี ยางใหญ่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวย้ายฐานไป ทำงานที่อื่น จะเดินไปก็ไกลครับมาเรียบร้อย คุณทวด คุณทวดแบกคุณปู่ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ